จังหวัดตราด หนุ่มสุโขทัยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปทำงานกัมพูชา ทนไม่ไหวจะกลับไทย ถูกบังคับให้ทำต่อ สุดท้ายฆ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตาย ถูกจับขังตายคาคุกที่กำปงโสม ญาติรอรับศพ ทำพิธีทางศาสนาที่วัดคลองมะขาม ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เรื่องสุดเศร้า หนุ่มสุโขทัยถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พนมเปญ ทำใจไม่ได้จะกลับไทย ถูกข่มขู่ ทำร้าย บังคับให้ทำต่อ สุดท้ายฆ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนตายไปหนึ่งคน ถูกจับขังคุกจนตายคาคุก รายนี้ได้เปิดเผยขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ นางบุญแรมบุญมีอายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย มารดาของนายวชิรวิทย์ คงทอง อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดศูนย์ หมู่ หก ตำบลลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ที่เสียชีวิตเรือนจำในจังหวัดกำปงโสม ประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา เดินทางมารอรับศพของนายวชิรวิทย์ คงทอง ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก พร้อมญาติพี่น้อง โดยมีตัวแทนมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน แอล พี เอ็น เดินทางมาช่วยอำนวยความสะดวก และให้ความช่วยเหลือด้านการจัดเตรียมเอกสารการรับศพ และการบำเพ็ญกุศลศพด้วย ทั้งนี้เนื่องจากนายวชิรวิทย์คงทอง ถูกหลอกเข้าไปทำงานในประเทศกัมพูชา โดยบังคับให้เป็นคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทย นายวชิรวิทย์ทำหน้าที่เป็นคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยได้ไม่ถึงปี ก็จะเลิกเพราะไม่อยากหลอกลวงคนไทยด้วยกัน แต่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์บังคับ รุมทำร้ายจนเกิดการต่อสู้ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์เสียชีวิตไปหนึ่งคน นายวชิรวิทย์ถูกจับติดคุกฐานฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายจำนวน สิบสอง ปี แต่แต่ติดคุกได้เพียงไม่ถึงปี นายวชิรวิทย์ก็ป่วยในคุกเป็นโรคปอดบวม ตนพยายามติดต่อฝ่ายกัมพูชาเพื่อขอรับศพนายวชิรวิทย์สุดท้ายต้องเสียเงินให้กับทางกัมพูชากว่า เจ็ดหมื่น บาท ไม่มีหน่วยงานราชการให้ความช่วยเหลือเงินก็ไม่มี หลังจากรับศพแล้วก็จะทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่วัดคลองมะขาม ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เพียงคืนเดียวรุ่งขึ้นก็จะฌาปนกิจศพ นางบุญแรมได้บอกว่า นายวชิรวิทย์พยายามเขียนจดหมายติดต่อทางบ้าน เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าถูกบังคับขู่เข็นให้ทำงานหลอกคนไทย และไม่มีเงินใช้ บางวันไม่มีอาหารกินจนสุดท้ายเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น โดยนายวชิรวิทย์เดินทางไป เพราะไม่รู้ว่าจะให้ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าว หลังจากนั้นช่วงเย็นใกล้ค่ำ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชานำศพนายวชิรวิทย์มาส่งมอบให้ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก นางบุญแรมรับศพแล้วนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองมะขาม เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ พฤศจิกายน มีเพียงญาติพี่น้องร่วมพิธีเพียง สิบ คนเท่านั้น ขณะที่ตัวแทนมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน แอล พี เอ็น ได้บอกว่า นายวชิรวิทย์ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชา สองคนกับภรรยา แต่ภรรยาหนีกลับมาได้ นายวชิรวิทย์ได้เขียนจดหมายบอกไว้ว่า ตนเองถูกทารุณทำร้ายร่างกาย ใช้กระบองไฟฟ้าช็อต บังคับให้ทำงาน ถ้าไม่ทำจะถูกฆ่าทิ้ง จนสุดท้ายต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และฆ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตายไปหนึ่งคน จนถูกจำคุก ตัวแทน แอล พี เอ็น ได้บอกว่า ความจริงนายวชิรวิทย์เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ และเมื่อเสียชีวิตไปแล้ว ฝ่ายกัมพูชายังตั้งเงินค่าไถ่ศพกับญาติอีก แทนที่จะให้ความช่วยเหลือ เรื่องดังกล่าวควรที่รัฐบาลไทยจะต้องประสานงานกับรัฐบาลกัมพูชา ในการให้ความช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในฝั่งกัมพูชาอีก และขอให้ผู้ที่จะไปทำงานในกัมพูชา พึงตรวจสอบระมัดระวัง อยากให้เคสนี้เป็นกรณีศึกษาเพื่อป้องกันปัญหาเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไป วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน